ครับผมก็สวัสดียามแลงๆครับผมบรรยากาศอยู่ทุ่งในทุ่งนาครับมื้อนี้ก็พามาเฮ็ด กับข้าวกินแลงคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ได้เห็ดไข่นะครับผมเห็ดตะไคร้เนาะ เนี่ยจีเรียบร้อยแล้วครับ จีพริกจีหอมว่าที่ป่นเห็ดไข่นี่แหละมื้อแลงก็กินกับผักในสวนครับผมเดี๋ยวจะให้น้องแพงเฮ็ดนะครับ
สวัสดีเจ้า
อ่าแม่โชกุนเดี๋ยวที่เจ้าเห็ดไข่บัดนี้
เดี๋ยวเห็ดตะไคร้เจ้า
เออเจ้าแบบบ้านๆนี่แหละเครื่องบ่ค่อยครบปานใดดอกครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าก็
จ้ะวันนี้กินกับผักนี่จะไปเก็บผักมาเมื่อกี้นี่
เออผักสดในสวน มีผักถั่วผักแตงผักคันจอง
ใส่พริกเลยเด้อ
ใส่พริกลงไปครับผม
ใส่พริกก็หอมนะเจ้า ทุกอย่างเราเอาไปจีเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะ
ตำพริกก่อนครับ
ตำพริกกับหอมก่อนนะเจ้าให้ละเอียดก่อนสักหน่อยก่อนเจ้า เอาละเจ้า เดี๋ยวจะ เห็ดตะไคร้เดี๋ยวบานนี่จะเอามาซอยก่อนนะเจ้า ซอยก่อนละตำมันจะง่ายเจ้า นี่เราก็ซอยนะเจ้าเด้อ ส่วนตุ้มๆนี่ บ่ซอยนะเจ้าเพียงใส่โคกไปเลยเจ้า
เอาตำให้เข้ากันบัดนี้
ตามเลย ตามเลยเจ้า
ตำให้ละเอียดจักหน่อยก่อนค่อยปรุงที่หลังนะครับ แต่ถ้าปรุงไปแล้วน้ำมันกระเด็นนะครับผม
โอเคเจ้าได้ละเดี๋ยวตอนนี้จะปรุงนะเจ้า อันดับแรกใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนะเจ้า
เหยาะน้ำปลาร้า
ใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ กะเด้อเจ้า ประมาณนี้
ปลาร้ายี่ห้อหยังเบิ่งดู
อันนี้กินตลอดเสงี่ยมเจ้า เสงี่ยมปลาร้านะเจ้า
ชุมแพขอนแก่น
ของชุมแพเจ้าขอนแก่น
นี่ผมกินตลอดนะครับเสงี่ยมปลาร้าใส่ส้มตำกระแซ่บอยู่มันมันบ่หวานปานใดผมซื้อยี่ห้ออื่นมาแล้วมันหวานครับผม อันนี้ถือว่าเพิ่นเฮ็ดก็เข้าท่าอยู่ เค็มๆนัวๆจักหน่อย
แล้วก็ผงชูรสเจ้า ตามใจชอบนะเจ้าเด้อ แล้วก็น้ำปลาหน่อยนึง
แจ่วเห็ดไข่ บางคนก็ใส่เกลือนะครับแต่ว่าผมว่าใส่น้ำปลามันสิเข้ากันดีกว่านะครับ อ่ะตำไปเรื่อยๆให้เข้ากันครับ ใส่ผงชูรสอีกจักหน่อยนี่ เออนั่นแหละใส่ลงไปโลด นี่บ่ต้องย่านครับผม น้ำพริกพอบ่ <laughs>
บ่ห้ามหมดกระปุกนั่นนี่
เออ แซ่บครับผมใส่ผงนัวลงไป
ใส่หลายแซ่บหลายมัน
อืมซ้ำนี่ก็แซ่บละ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ชิมมังกรครับบัดนี้
เป็นไง
น้ำปลาอีกหน่อยนึง ใส่น้ำปลาพ่อ โอเคแล้วครับบัดนี้อ่ะคนให้เข้ากันแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยครับ แจ่วเห็ดไข่โอ้ยสุดท้ายเอาหอมใส่นี่
เอา
เออ เพิ่มความหอม ผักชีฝรั่ง
ละ
หอมเปรย์ อย่างเดียวครับต้นหอมบ่มี <laughs> พอแล้วครับอ่ะเรียบร้อยครับผม นี่ตักใส่ถ้วยเลยบัดนี้ ผมดูมันจะแซ่บบ่นี่ครับผมป่นเห็ดตะไคร้ครับผม หอมหอม
จิ้มนะ
อ่าชิมมึง พอบ่ ถ้าจางก็ใส่น้ำปลาอีก
อืมไปแล้ว
พอแล้วเนาะ อ่ะเรียบร้อยครับผม ครับผมตอนนี้กับข้าวแลงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย มาได้ครับมากินข้าวแลงนำกันครับผมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้เอาน้องแพงกับข้าวมีหยังแหน่มื้อนี้
เจ้าอักลักเลยเจ้านี่
นี่
แจ่วเห็ดตะไคร้เจ้า
มื้อนี้แจ่วเห็ดไข่ครับผม
เจ้า
อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้หอมหอม อ่ะคุยเบิ่งดูมีหยังแหน่เอาเบิ่งอันนั้นหยัง
อันนี้เป็นลาบเท้าเจ้า
ลาบเทา
ในนาเฮาเนี่ยไอ้เจ้า
ลาบเทาเกิดน้ำให้นาครับผม ยายมอนคนเห็ดเนาะ
เจ้ายายมอนทำเจ้า อันนี้เป็นผัดปลาไหลเจ้าผัดเผ็ด
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
อันนี้ผัดกะเพราปลาไหลครับได้ปลาไหลตัวหนึ่งตั้งแต่ใส่เบ็ดมาพุ่นละเอาค้างไว้กำลังได้ผัดครับผมอ่ะมากินข้าวน้องกันครับผม
เจ้า
เอาซิมึงดูคุยมึงดูแซ่บบ่
อืม อืม
ผักกันน้ำไห้น้ำสวนนี่แหละเนาะน้ำนานี่แหละ
อร่อย
เผ็ดบ่พอดีบ่
พอดี
อ่ะสดลาบเท้าบ้างด้วยวะนี่ นี่ลาบเท้าครับผม เท้า สูตรเหนือนะครับอันนี้
อืม
แซ่บๆมาได้ครับมากินข้าวน้ำกันครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็ ค่ำแล้วครับนี่ตอนนี้ก็แรงเติบแล้ว อุ้ยแจ่วเห็ดแซ่บๆเลยเนาะ เอาครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ